สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับท่านผู้ชมเข้าสู่ช่องของบุญรอดดั้มTeamนะครับ วันนี้ก็ยังคงพามาติดตามหัวหน้าจร๊ยจอมโหดจอมมัน ฮาครับ เนี่ยเข้าไปทำอะไรมานะ โอ้โหกว่าจะหาเจอนะ เข้ามาข้างในเลยฮะดูเอา ติดกับเขาไปนะนี่ข้างหลังเป็นเขาเลยนะ นี่สงสัยไปหาปลามาไงบุ้งกีนี่เปียกมาเลยเนี่ย ฮะจะมาทำอะไรที่นี่ มาหาปลาหรือหาอะไร กว่าจะเข้ามาถึงกว่าจะหาเจอ โอ้โห เอ๊ะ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  เอ๊ะแน่แน่แน่มาถึงก็โยกเลย มาถึงก็แกล้งเลยกว่าจะหาเจอนี่ไม่ใช่หากันง่ายๆนะ คลื่นก็ไม่มีแถวนี้ เข้ามานี่โอ้โห ต้องลัดเลาะเข้ามาเลยนะมองไปมีสวนปาล์มสวนยาง ค่อนกิโลได้กว่าจะเข้ามาถึง ดูดิ วันนี้มาทำอะไร เดี๋ยวเราคอยไปดูกัน โอ้โหหัวหน้า มันจะอันตรายไหม อย่าบอกนะว่ามาลอกบ่อตรงเนี้ย ดูดิ ก่อนจะลอกบ่อก็ หากับข้าวแล้ว ดูดูดู งานไม่มีงานไหนที่หัวหน้าเราทำไม่ได้ครับ เดี๋ยวดูกันว่า สงสัยจะลอกบ่อเนี่ยกดก่อนกดก่อนอ่าอ่านั่นแหละ มันไม่ใช่หนาหญ้าเปล่ากดไม่เข้าอ่ะ หญ้ามันหนาหรือเปล่า อ่ะ กดกดกดก่อนกดก่อนสวัสดีครับ ได้อะไรบ้างเนี่ย แมงตับเต่าโอ้โหแมงตับเต่าใครเคยรู้จักมั่งเนี่ย เอาไปคั่วนะโอ้โหอร่อย นี่ วันนี้มาทำงานนี่รับรองได้อาหารกลับบ้านแน่ เมื่อกี้ก็ได้แมงตับเต่าไปแล้ว เอาไปคั่วนะนี่มันลอก เศษวัชพืชออกฮะ จะมีอะไรไหมเดี๋ยวเราคอยติดตาม แต่เมื่อกี้อะโอ้โหดูร่องรอยการหา แมงตับเต่าฮะ เอ้ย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 อย่าเข้าไปลึกนะ จมมานี่ยุ่งเลยนะ เอออ้าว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 บีบแต่แล้วบีบแต่แล้ว งู หนู
อะไรตรงนั้นเลย
โอ้ยเราก็ตกใจหนูหนู เจอไหม บอกว่ายืนอยู่หน้าผมผมไม่คือไม่เห็น
ดูต่างนี่เดี๋ยวมันจะวิ่งนี่แหละ
อ้าวอ้าว อ้าว เจอไหม <laughs> นี่มาทำงานหรือมาหาหากับข้าวเนี่ยหัวหน้า ไอ้เราก็บีบแต่ส่งเสียง ดังหนูหนูโอ้โห อ้าวเจอไหม ไม่เจอครับ จงอยู่ในพุ่มนี่แหละพงหญ้านี่แหละ อ้าวเจ้าตาหาฮะ อ่ะแหวกไปด้วยทำงานไปด้วยโอ้โหแมงตับเต่านี่เยอะจริงนะ ถ้าใครขยันเก็บนี่โอ้โหเยอะเลยนะเนี่ย นี่นี่นี่เจ้าตาเก็บแล้ว นี่เก็บแมงตับเต่า ลอกมาเรื่อยๆครับโอ้โห วันนี้ ได้อาหารกลับบ้านแน่ มีไหม แล้วหนูมันหายไปไหนล่ะเมื่อกี้เนี้ย ไม่น่าเชื่อเลยว่าดินจะแข็ง แต่อย่าชะล่าใจไม่ได้นะ โซนนี้ขึ้นชื่อว่าดินสมองอยู่แล้วฮะ ข้างหน้านี่เละแต่ข้างล่างนี่เจอเป็นหินเลย หินพลานเลยฮะ เละข้างหน้าแต่ข้างล่างนี่แข็ง ก็ดูดิอยู่ในร่องภูเขาอ่ะ นู่นข้างบนก็เทือกเขาทั้งนั้น อืมอืม เอาไปคั่วนะ เด็ดปีกมันออกนะโอ้โหแมงตับเต่านี่ เออ อะไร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  โอ้
อะไรพ่อพี่เหรอ อะไรไม่รู้โผล่บนน้ำเมื่อกี้
อะไรโพนะ บอกส่งสัญญาณด้วยนะ อ้าวเจ้าตาว่าอะไรโผล่ในน้ำ อะไรก็โผล่ได้อย่าให้งูโผล่นะหนีเลยนะผมอ่ะ นี่ขยับไปเรื่อยครับขยับไปเรื่อย ไม่กลัวจมหรือไงเนี่ย ถ้าเป็นผมแล้วผมไม่เอาหรอกนะงานเนี้ย ไม่กล้าเสี่ยง แต่สำหรับหัวหน้าโจนี่แกลุยอย่างเดียว ขาลุยอยู่แล้ว แนวแนวแบบนี้เป็นแนวที่แกชอบอยู่แล้ว ลอกบ่อเงี้ย หาปลาเงี้ยชอบอยู่แล้วฮะดู ยังคงเดินหน้าหาปลาต่อครับ เจอไหมแมงดา ฮะ อ้าวมีแต่เต่ามีแมงดาอีกอ้าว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  จะเข้าไปลึกนะ ผมจะเสียวแทนเลย เจ้าตาก็ถือถุง เจพึ่งแล้วก็ถือคุถือกระแป๋ง งานนี้ กะว่าได้กับข้าวไปบ้านแน่ อย่างน้อยก็ได้แบงตับเต่าแล้วเอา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  บีบแต่แล้วบีบแต่แล้ว อะไรอะไรล่ะ อะไรมันอยู่ในนั้นนั่นนั่นเออโอ้โอ้โอ้เอาไม้ฟาดเลย อ้าวอ้าวกำลังเคลียร์หาอยู่ เจอไหม เอาไม้ฟาดไปเมื่อกี้ยังไม่อยู่อยู่ อ้าวมันหายไปไหนล่ะ โอ้โหเกียร์ขนาดนั้นยังหาไม่เจออีก ป๋าไง เออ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 อะไรอะ โอ้โหปลาไหลปลาไหล <laughs> ปลาไหลอ่ะ นี่ โอ้โหเจ้าต้านี่เสื้อไม่มีใส่หรือไงเนี่ยดูดิ ข้างหลังนี่เห็นแผ่นหลังเลยเสื้อ <laughs> เป็นรูเลย โอ้ย หรือว่าเสื้อไว้สำหรับหาปลาอยู่แล้ว วันนี้จะได้สักกี่ตัวเนาะ เออดีเหมือนกัน ลอกว่าจะพืชออกมาปลาก็ติดมาด้วย เจอไหม เจอไหม อ่ะเดินหน้าต่อไปเรื่อยๆครับหาไปเรื่อยๆ และไอ้ฝั่งนี้ล่ะ จะมาลอกให้เขาไหมฝั่งนี้ เดี๋ยวเราต้องคอยติดตาม จะไปได้ไหมฝั่งนี้ อ้าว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 เจออะไรอีกแล้วเจออะไรอีกแล้ว อ้าวได้อีกแล้วได้อีกแล้วนู่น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  <laughs> เออก็สนุกเหมือนกัน ได้ทั้งเงินได้ทั้งปลากลับบ้าน อ่ะออกไกลๆนะออกไกลๆนะ อย่าอยู่ใกล้ๆบุงกีนะ บุงกีนี่ไม่เข้าใครออกใครนะโดนมานี่รับรอง เรียกได้เลย เรียกอะไรล่ะหนึ่งหกหกเก้า เรียกมารับด่วน จะโทรติดหรือเปล่าก็ไม่รู้แถวนี้ยิ่งไม่มีคลื่นด้วย อ้าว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 ได้อีกแล้วได้อีกแล้ว สนุกกันใหญ่ครับงานนี้ ดูแม็คโครหาปลาครับ หัวหน้าเรานี่เอาทุกช็อตเลยเอาเจอเจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว นี่เก็บแล้ว แมลงก็เอาปลาก็เอาเอาทุกอย่างที่มันกินได้ <laughs> เอาให้หมด เผื่อผมด้วยเผื่อผมด้วยแล้วกัน อ่ะ หัวหน้าจร๊ยลงมาแล้วครับ เดี๋ยวเราไปดูที่ว่าได้อะไรบ้าง
ใครหางานให้หัวหน้าจร๊ยทำอย่างนี้
<laughs> งานนี้เป็นงานที่ชอบไม่ใช่เหรอ ทำไปหาปลาไปด้วยอ่ะไม่ชอบไม่ใช่เหรอ
กำลังสอนให้หาหาปลาหาแมงดาอยู่
<laughs> อ่ะช่วงนี้หัวหน้าลงไปดื่มน้ำก่อนที่เรามาดูด้วยว่า ได้อะไรบ้าง
เอ๋เอ๋เจอตะอ้วนมา
อย่าดูดิ
แมงดาเป็นเนี้ยสาขา
โอ้โหแมงดา
ดงแมงดาคักๆเลยนี่
โอ้
นานแล้วนะที่ไม่ได้เจอแบบนี้น่ะ
แมงดาใช่แมงดาหอย
เห็นไม่หมดแล้วแน่ไม่แน่อยู่ในนี่
แมงตับเต่า
เคยเคยเห็นแมงดาอยู่ในดงไหมเคยเห็นแต่แมงดาอยู่ในเมือง
ตัวผู้ตัวเมียเนี่ย
น้อยตัวเมีย
เขาเอาตัวอะไรไปทำตัวผู้อะ ตำน้ำพริกอะ
ตัวเมีย
ตัวเมียย่างอะ
ย่างแล้วก็ตำน้ำพริก
ย่างตำน้ำพริก
ได้
ได้หมดได้หมดไม่ว่าตัวไหน
อืม
เดี๋ยวเดี๋ยวจะเอาไปให้ชิมเด้อเฮีย
ให้ก็ได้ เอา
ได้ขอบคุณครับ
เอาจริงๆเอา
น้ำพริก ปลาดุกย่างแมงดาเออผักด้วยผักสุกแล้วเอออ่ะ
เออ นะ
เมนูต่อไปเดี๋ยวหนูจะเอาให้เฮียสาชิม
ขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้โห
จ้า ได้ชิมแน่นอน
งานนี้ได้เยอะเลย
เนียน แม่งตับเตาแม่มันออกนะ
โอ้แมงเยอะ
เฮ้ย
ประเภทแมลงแมงดาแมงตับเต่าปลาไหลหอย อ่ะเดี๋ยวคลิปนี้ผมขอจบเพียงเท่านี้ก่อนครับเดี๋ยวเราคอยติดตาม คลิปต่อไปฮะว่าหัวหน้าจะได้อะไรอีกไหม นอกจากแมงดาแล้ว สำหรับคลิปนี้บุญรอดสวัสดีครับ